มาร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นพบการอยู่รอดในยุคดึกดำบรรพ์ของมนุษยชาติ ร่วมเป็นสักขีพยานในการต่อสู้ดิ้นรน ความแข็งแกร่งและวิวัฒนาการ ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ วันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น บรรพบุรุษของมนุษย์เมื่อหลายล้านปีก่อนตื่นขึ้นท่ามกลางป่าลึก ข้างกายคือเครื่องมือล่าสัตว์ที่เรียบง่าย ท่อนไม้และหินคม เถาวัลย์ที่ถูกถักทออย่างชำนาญ วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อนได้สอนให้พวกเขาเตรียมตัวอย่างดีในทุกการเดินทาง พกเครื่องมือติดตัวเสมอ เพื่อพร้อมเผชิญหน้ากับทุกอันตรายในธรรมชาติที่โหดร้าย เมื่อแสงแรกสาดส่องผ่านหมู่ไม้ใหญ่ พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าทึบ อย่างเท้าเบาๆบนใบไม้แห้งที่ทับถมหนา ยอดไม้ใหญ่ปกคลุมท้องฟ้า แสงสว่างส่องผ่านได้เพียงริบหรี่ สร้างบรรยากาศที่ลึกลับและเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาสังเกตพุ่มไม้อย่างละเอียด มองหาผลไม้ป่าสุกเพื่อประทังชีวิต บรรเทาความหิวในตอนเช้าได้ชั่วคราว นั่นคือความรู้ในการเอาตัวรอดที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นผลมาจากวิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน เมื่อมนุษย์เรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าผลไม้ใดกินได้ และผลไม้ใดเป็นพิษที่ควรหลีกเลี่ยง หลังจากกินเสร็จ พวกเขาก็เดินตามทางเล็กๆไปยังริมแม่น้ำ ก้มลงดื่มน้ำเย็น พร้อมกับสังเกตการรอบตัวอย่างไม่หยุดหย่อน สายตาอันเฉียบคมของพวกเขาสังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆ ประทับอยู่บนโคลนเปียก ลากยาวจากขอบน้ำขึ้นไปบนพื้นดินแห้ง นั่นอาจเป็นร่องรอยของสัตว์ใหญ่ที่เพิ่งแวะมาดื่มน้ำ วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ได้ฝึกฝนให้พวกเขาสามารถอ่านร่องรอยได้ วิเคราะห์ทิศทางและคาดการณ์พฤติกรรมของเหยื่อ เมื่อเห็นโอกาสในการล่า พวกเขาเริ่มเตรียมเครื่องมืออย่างพิถีพิถัน หินถูกลับให้คม กิ่งไม้ถูกเหลาให้แหลม เถาวัลย์ถูกถักให้แน่นเพื่อใช้เป็นเชือก ในยุคนี้บรรพบุรุษของมนุษย์รู้วิธีสร้างกับดักฝังดินแล้ว ใช้เหยื่อล่อและพรางตัวอย่างชาญฉลาดเพื่อล่อเหยื่อเข้ามา พวกเขาจัดวางใบไม้พรางกับดักไว้ใต้ชั้นใบไม้ แสดงให้เห็นถึงสติปัญญา ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการของมนุษย์ และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน หลังจากวางกับดักเสร็จ พวกเขากลับไปที่แม่น้ำ ใช้เวลาว่างจับปลาด้วยมือเปล่า หรือใช้ฉมวกแบบง่ายๆ ขณะเดียวกันในป่าลึก เสือผู้กล้าหาญกำลังย่องเข้ามาใกล้กับดัก เป็นไปตามคาด เสือติดกับดักที่บรรพบุรุษของมนุษย์วางไว้ เมื่อได้ยินเสียงดังจากทางกับดัก พวกเขารีบวิ่งไปพร้อมกับท่อนไม้และหินคม พวกเขาโจมตีอย่างรุนแรงเพื่อจัดการเสือ หาญ แล้วใช้หินคมกรีดหนังเพื่อเอาเนื้อ ลอกหนังอันมีค่ากลับไป ระหว่างทางกลับ พวกเขาแบกเนื้อ หนัง และกระดูก ผ่านทางเดินที่คดเคี้ยว ข้ามลำธารเล็กๆ และในที่สุดก็กลับถึงที่พัก ภรรยาในเผ่ารออยู่แล้ว ด้วยสายตาที่ตื่นเต้นรอคอยของที่ล่ามาได้ เมื่อผู้ชายนำเนื้อกลับมา พวกเขาล้อมวงรอบกองไฟ ย่างเนื้อหอมกรุ่นด้วยกัน กลิ่นเนื้อสุกฟุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางป่าใหญ่ มื้ออาหารไม่เพียงแต่เป็นการเติมท้องให้อิ่ม แต่ยังเป็นเวลาที่ทุกคนได้แบ่งปันประสบการณ์ เล่าเรื่องการล่าสัตว์ และส่งต่อบทเรียนอันมีค่าสู่คนรุ่นหลัง วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ไม่ได้แสดงออกแค่ทักษะการล่า การสร้างเครื่องมือ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการร่วมมือ การแบ่งปัน และการสร้างความผูกพันในชุมชน นั่นคือรากฐานที่มั่นคงที่ช่วยให้มนุษย์เอาชนะความท้าทายของธรรมชาติได้ ค่อยๆพัฒนาและพิชิตโลก บนยอดเขาสูง บรรพบุรุษของมนุษย์เมื่อหลายล้านปีก่อนยืนนิ่ง สังเกตการทุกสิ่งรอบตัว จากจุดนี้พวกเขาสามารถมองเห็นป่าไม้อันกว้างใหญ่ แม่น้ำที่คดเคี้ยว และฝูงสัตว์ที่เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ได้ฝึกฝนให้พวกเขามีความสามารถในการสังเกต วิเคราะห์สิ่งแวดล้อม และรับรู้สัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตราย รวมถึงโอกาสในการล่า ในมือของพวกเขาคือเครื่องมือที่เรียบง่าย ท่อนไม้ หินคม และเถาวัลย์ที่ถักเป็นเชือก เครื่องมือเหล่านี้สร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายชั่วอายุคน เป็นผลมาจากการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด บรรพบุรุษของมนุษย์ในยุคนี้ รู้จักการสังเกตร่องรอยของเหยื่อบนพื้นดินแล้ว รับรู้ทิศทางของสัตว์ป่าผ่านรอยเท้าและรอยขีดข่วน กระทั่งกลิ่นที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนใบหญ้า พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ใช้ประโยชน์จากเงาไม้และพุ่มไม้เพื่อซ่อนตัว และอดทนรอคอยโอกาส ขณะที่ผู้ชายมุ่งมั่นกับการล่า ผู้หญิงในเผ่าก็รับหน้าที่ที่เบากว่า เก็บผลไม้ป่า หัวเผือกหัวมันและสมุนไพร พวกเขาเดินตามทางเล็กๆ สังเกตพุ่มไม้อย่างละเอียด รู้ว่าผลไม้ใดกินได้ และผลไม้ใดเป็นพิษที่ควรหลีกเลี่ยง ผลผลิตที่เก็บได้จะถูกนำกลับถ้ำเก็บรักษาไว้อย่างดี เพื่อเป็นแหล่งอาหารสำรองในวันที่ยากลำบาก วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ไม่ได้แสดงออกแค่ทักษะการล่า แต่ยังรวมถึงความสามารถในการเก็บหา การเก็บสะสม และการแบ่งปันอาหาร เมื่อเหล่าชายฉกรรจ์กลับมา บนบ่าของพวกเขา คือของที่ล่ามาได้จากการทำงานหนักทั้งวัน สัตว์ใหญ่ที่เพิ่งถูกจัดการ พวกเขาใช้หินคมเพื่อชำแหละเนื้อ เนื้อสดถูกนำกลับถ้ำที่ซึ่งภรรยาได้เตรียมกองไฟไว้แล้ว พร้อมด้วยฟืนแห้งและผลไม้ป่า มื้ออาหารในวันนั้นพิเศษกว่าเดิม เพราะนอกจากผลไม้ป่า และหัวมันแล้วยังมีเนื้อหอมอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มเข้ามา พวกเขาล้อมวงรอบกองไฟ เพลิดเพลินกับผลของแรงงานร่วมกัน แบ่งปันเรื่องราวการล่า และส่งต่อประสบการณ์สู่คนรุ่นหลัง เมื่อค่ำคืนมาเยือน พวกเขาปูหนังสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปลงบนพื้นถ้ำเพื่อใช้เป็นที่นอน หนังเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความอบอุ่น แต่ยังเป็นผลมาจากการล่าหลายครั้งก่อนหน้านี้ เสียงหอนอันน่าขนลุกของสัตว์ป่าดังมาจากป่าลึก ทำให้ทุกคนต่างระวังตัวและขยับเข้าใกล้กันมากขึ้น กองไฟที่ลุกโชนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการขับไล่สัตว์ป่า และปกป้องครอบครัว และลูกๆจากอันตรายที่ซุ่มซ่อนในความมืด วิวัฒนาการของมนุษย์และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ได้สอนให้พวกเขารู้จักใช้ประโยชน์จากไฟ ไม่เพียงแต่เพื่อย่างอาหาร แต่ยังเพื่อป้องกันตัว และรักษาความปลอดภัยให้พวกเขา เมื่อวันใหม่มาถึงเผ่าพันธุ์ก็แบ่งงานกันอีกครั้ง ผู้หญิงยังคงไปเก็บผลไม้ป่าและหัวมัน มองหาสมุนไพรล้ำค่า ส่วนผู้ชายก็ออกเดินทางอีกครั้ง ตามรอยเท้าใหม่ของสัตว์ป่า และตรวจสอบกับดักที่วางไว้เมื่อวาน ไม่นานนักกับดักหนึ่งก็ทำงานได้ผล กวางเขายาวตัวหนึ่งติดกับ และพวกเขาก็แค่แบกมันกลับถ้ำภรรยาที่บ้านพร้อมที่จะจุดไฟ เตรียมทุกอย่างเพื่อต้อนรับสามีกลับมา ทั้งสองคนช่วยกันใช้หินคมชำแหละเนื้อและลอกหนังเหยื่อ แบ่งส่วนสำหรับทั้งครอบครัว มื้ออาหารในวันนั้นยิ่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นไปอีก ด้วยเนื้อสัตว์ป่าย่างบนไฟ ผลไม้ป่า หัวมัน และเรื่องราวใหม่ๆ เกี่ยวกับการล่า เด็กๆนั่งรอบกองไฟฟังผู้ใหญ่เล่าเรื่อง เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอด วิธีอ่านร่องรอย วิธีสร้างเครื่องมือและวิธีรักษาความปลอดภัยในป่าลึก วันแล้ววันเล่า พวกเขาก็ดำเนินชีวิตเช่นนั้นต่อไป ผู้หญิงไปเก็บหา ผู้ชายไปล่าสัตว์ เด็กๆเรียนรู้และเติบโตในอ้อมแขนของผู้ใหญ่ กับดักยังคงถูกวางต่อไป เครื่องมือยังคงถูกลับให้คม และมื้ออาหารยังคงถูกแบ่งปันรอบกองไฟ นั่นคือจังหวะชีวิตที่ยั่งยืน คือการเดินทางอันยาวนานของวิวัฒนาการของมนุษย์ และบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน การเดินทางที่ไม่เพียงแต่เพื่อการอยู่รอด แต่ยังเพื่อความสามัคคี ความคิดสร้างสรรค์ และความหวัง